ครับผมกราบสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถไถอินดี้นะครับ พี่น้องวันนี้ผมขออนุญาตนะครับพาพี่พาน้องมาพาพี่พาน้องมาเบิ่ง เอฟ ซี ไถนาครับ เป็นจอห์นเดียร์ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี นะครับ เอฟ ซี รถไถอินดี้นะครับผม อ่า พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ รับรถมือแรกครับ เงินสด หกแสนสี่หมื่น บาท นะครับ อุปกรณ์พร้อมกันสามอย่างครับ ไปมีดันดินพานพวกลอตเตอรี่นะครับผม นี่ครับ ผ่านไม้ก็ยังดังอยู่ยังไงครับพี่น้อง เสียงอิดอาดอิดอาดนี่ยังไงครับ ผ่านไม้ นะครับผม ก็จะมีพวกสี นะครับ พอผ่านไม้แล้วมาในมีการเสียดสีใดๆนะครับ ไปเบิ่ง เอฟ ซี ไทยหน้าครับ ของแท้รถครับนี่ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี หน้าแปลงยางเงาครับ อาจจะเป็น โอ้ใส่เกียร์บีเลย โอ้ เอาบีเลยบ่ปาดโท มาตรฐานเนี่ย ใส่เกียร์บีเลยครับ ไถหน้าเกียร์ให้ครับ อ่ะ นะครับ ครั้งแรกฝึกไถนาครั้งแรกนะครับไถนาเกียร์ให้ โอ้ เกียร์ให้ผมยางขามกับท่าน โอ้ยแดดดีขนาดเลย นะครับ แดดกระยานะพี่น้องแต่ผมไม่ได้ใส่เสื้อกันยาวนะครับนี่ครับ บ่ใส่เสื้อกันยาวเลยครับอยู่ใต้ฟ้าบ่ย่านฝนครับ บ่ย่านดำพร้อม โอ้ อย่างไรนี่เป็นดินทราย ถ้าฝนตกไหมอ่ะ อีกจักเทื่อนึงแล้วมาไถนี่โอ้เหลือกว่านี้อีกนี่นี่ พวกพี่น้องเบิ่ง ขอบคุณครับ อืม โอ้โห มาแล้วครับผม มาแปลงยางเงาเลยพี่น้องปูน นะครับ แปลงหน้ายางเงาเลยผมยืนนี่ ก่อนมาทางสุดแปลงได้ครับนี่ ฟังเสียงเบิ่ง เอาถ่ายเลย โอ้ยผานลงจำแห่งจะโหลดโหลด ต่างผานไหมครับ ไล่ไถเป็นคู่กันวะนะครับ เอาทั้งหนาลงยังน้อยนะครับให้มันเป็นคู่ อ่านะครับ ไถหน้าเขาต้อง เที่ยวหันหลังเบิ้งน้ำครับเบิ้งหลัง โอ้โหเสียงสาใจครับ โอ้ โห ปาด ผานลงยางเลิกเลยพี่น้อง เป็นหญ้าไว้ครับ ไถยังเป็นคู่อยู่ครับจังหน่อยนึงครับ โอ้ย พี่น้อง อ่ะครับผมพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับผมพี่น้องขออนุญาตนะครับ อ่าพาพี่พาน้องมาเบิ่งเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องรถไถอินดี้ให้ผมนำแน่ได้ครับ พี่น้องครับคลิปนี้ครับขออนุญาตจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับผมกราบสวัสดีครับ